ตันกันนทรชระภิญโญครับ
ค่ะ
สวัสดีครับกัปตัน
สวัสดีครับกัปตัน เชิญแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับ NB5 กัปตัน-กันณทร ชะระภิญโญครับ อายุ 21 ปีครับ ก็ความสามารถพิเศษของผมก็มีอยู่ 2 ด้านหลักๆครับ ก็มีด้านดนตรีครับ แล้วก็ด้านกีฬาครับ ด้านดนตรีเนี่ยก็เล่นเปียโน แล้วก็ร้องเพลงเล่นกีตาร์ครับส่วนด้านกีฬาผมก็เล่นฟุตบอลครับ
ครับ
แล้วก็เล่นเทนนิสด้วยครับ ก็ที่ผมมาวันนี้ครับ เพราะว่าผมชอบการแสดงมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ผมอยากผมคิดว่าถ้ามีโอกาสเนี่ย ผมก็จะไม่ลังเลที่จะทำมันครับ เพราะผมรู้สึกชอบแล้วก็สนุกกับมันนะครับ
ครับ
ผมคิดว่ามันเป็นการท้าทายอีกอย่างหนึ่งเลยครับ แล้วผมก็อยากทำมันให้ดีครับ
โอเคงั้นพร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
พร้อมแรนดอมได้เลยครับ
หยุดครับ
ขอเชิญคุณประพลขึ้นบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
คุณประพลจากละครพรหมพิศวาสนะคะ จะปะทะอารมณ์ กับบทของน้องที่ต้องเป็นอานนท์เพื่อพระเอก เป็นซีนอารมณ์ รองรับอารมณ์พระเอกค่ะ
แกทำแบบนี้กับคุณปานทำไม
ทำไมวะ ปานเป็นเมียฉัน ทำไมฉันจะจูบไม่ได้
แต่มันไม่ใช่ที่ที่แกจะไปทำอะไรแบบนั้น และที่ฉันเห็น คุณปานก็ไม่ได้อยากให้แกทำแบบนั้นต่อหน้าคนอื่น
ดูท่าทางแกจะห่วงเมียฉันเกินไปแล้วนะ
ใช่ ฉันห่วง
ถ้าห่วงมากเอาไปดูแลเองเลยไหม
และถ้าฉันเอาไปดูแลเองขึ้นมาจริงๆ แกอย่ามางอแงก็แล้วกันอ้อและอีกอย่าง เรื่องยุบวง ในฐานะที่ฉันเป็นหุ้นส่วนบริษัทนี้เหมือนกัน ฉันไม่ยุบ
งั้นแกไปถามปานดูแล้วกันนะ ว่าระหว่างทำงาน กับดูแลฉันที่เป็นผัวเนี่ย เขาจะเลือกอะไร
เดี๋ยวเราดูแล้วกันแล้วกัน ขอบคุณครับ
อุ้ยปะทะคารมกันนะ
แป๊บเดียว แป๊บเดียวแต่เดือดมากเลยอ่ะ
เดือดมากเดือดมาก
โอ้
เออ
คุณประพลคุณโกรธอะไรขนาดนั้นนะคะ คุณประพลคะคุณบูม
เอาเอาจริง ๆ เลยนะครับ
เออ
ครับ
จริง ๆ เลยในเรื่องนี้คือเล่นแบบนี้เลยครับ
อืม
แล้วก็ตัวอานนท์ก็จะกวน
อืม
เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนที่เดือดง่ายบางคนคือพูดดีได้แค่ประโยคเดียวครับ
อ๋อ
แล้วก็จะเดือดตลอด
พี่โมโห
คืออันนี้คือเหมือนที่ตอนที่ถ่ายทำจริง ๆ แล้วเขาก็ส่งอารมณ์มาแบบนั้น
อ
ครับ โอ
จริงๆ รวมถึงแซว
ืม
้ นี่นะฮะ
อืม
ก็เลยทำให้เราแบบว่า เหมือนเรารู้สึกว่าเรากำลังกวนอยู่ที่มายุ่งกับเมียเรา
เออ
แล้วก็แบบพูดประชดว่าก็ถ้า ถ้าห่วงขนาดนั้นก็ไปดูแลเองเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ดีที่เขาแบบว่า
อืม
dialogue มาได้แล้วก็ inner มาได้ทำให้เรา บทได้
โอ
นี้
อื่ ม
อ่ะคุณขวัญ
ส่งอารมณ์มาเหมือนกัน
คุณขวัญสักหน่อยคุณขวัญ
โอ้อยากถามกัปตันนิดนึงกัปตันเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เป็นคนจังหวัดชลบุรีครับ
อ่าใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าสำเนียงพูดของน้องอะค่ะ
ครับผม
จะจะมีสำเนียงเฉพาะตัวแล้วภาษาอ่าภาษาถิ่นอื่นพูดได้ไหมคะ
พูดไม่ได้ครับพูดภาษากลางภาษาเดียวเลยครับ
อ๋อภาษากลางภาษาเดียวแต่เขาจะมีแบบมีกลิ่นบางอย่างที่แบบเฉพาะตัว
ใช่ครับ
ต้องแก้ไขเลยไหมฮะ
ก็จริงๆปรับดีกว่าค่ะจริงๆอย่าไม่อยากเรียกว่าแก้ไขค่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะเออมันสามารถปรับได้นะคะเพราะว่าบางทีเราเล่นเป็นเป็นเป็นคนที่ต้องพูดจาฉะฉานเราก็ต้องปรับให้เป็นแบบนั้นหรือบางทีเราเล่นเป็นแบบวัยรุ่นที่แบบพูดแบบว่ามีความแบบว่ากวนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถคง
อ่า
character บางอย่างไว้ได้
อืม
นะคะก็ในเรื่องรักสองอารมณ์ก็ดีเนาะดีเนาะบูมเนาะอืม
ครับ
ดีครับ
ก็ขอขอชมนะคะอันนี้คือบทเดิมป่ะที่เมื่อกี้บูมเล่น
อืม
ใช่ครับบทเดิมครับ
คนละเรื่องหมายถึงว่าคนละเวอร์ชั่นกันเลยนะคะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
ใช่
เออ
เออเออดีค่ะ
คุณชยานนท์แนะนำอะไรหน่อยไหมคะ
ก็สื่อสารอารมณ์ได้ดีนะครับ แล้วก็ก็การพูดก็ต้องฝึกนะมันมันพูดเร็วไปนิดนึงเมื่อกี้เนี่ยนะครับทำให้อารมณ์อาจจะแบบตกไปหน่อยนึงนะครับ แต่ก็ inner inner มาเต็มนะฮะโอเคนะครับบูมไปแกล้งน้องเขานะฮะโอเคครับ
ถามว่า
ถือว่าถือว่าดีฮะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะอ่ะขอบคุณกัปตันนะครับ
โอ้
ขอบคุณบูมครับ
ขอบคุณทั้งคู่นะคะ